ของยายไล่เหรอยายไล่อยู่เขื่อนแก้วหมูป่าเขามีก็
หาเพาะ ยายไรอยู่เขื่อนแก้วบ่
ใช่
หมูป่าอยู่บ้านเขื่อนแก้ว
อืม
ยายไรบ่
ชื่ออะไรชื่ออะไรยายไล่
นี่บ่หมูป่า
ใช่
ในลูกเล็กๆที่ซื้อมา
นู้ โตแล้วมันเป็นสาวแล้วมันเป็นสัตว์แล้ว
โอ้ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่นี่
นี่ดู
โอ้ถ้าอย่างใหญ่ๆนี่แพงไหมนี่พ่อพันธุ์หมูป่าอย่างนี้นี่
อืม อันนี้แม่พันธุ์มัน
อ๋ออันนี้ในแม่พันธุ์
อืม
อันนี้แพงไหมอย่างนี้แม่พันธุ์
อันนี้ซื้อเข้ามาเท่าไหร่กัน3,500ตัวใหญ่
โอ้ซื้อตัวใหญ่มาเลยนะ
ใช่
อันนี้ยังไม่เอาคลอดหรอกเนาะ
นั่นเลย
ท้องยังนี่
ไม่รู้ปล่อยให้มันเข้าหากันได้เดือนหนึ่งแล้ว
ไหนพ่อพันธุ์ตัวไหน
นี่
อ๋อปล่อยให้เข้าหากันแล้วบ่
ใช่
นี่บอกที่ว่าซื้อมาคู่ละ600นี่
ไม่ตัวหนึ่ง600 คู่ก็1,200
อ๋อ อ๋อนี่บอกตัวเล็กๆตอนนั้นซื้อมาเล็กๆเนาะ
อืม
ซื้อมานานแล้วนะ
นานแล้วนี่มัน8 เดือน9 เดือนมันทับเลย
อ๋อ โอ้อยู่เขาก็เลี้ยงง่ายๆไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเนาะหมูหลุมเนาะ
อื ม
ก็เลี้ยงหลุมๆอย่างนี้แหละเนาะ
อืม
ง่ายๆ หมามันเข้าได้ไหมเนี่ยหมามันกัดไหม
อืม
หมามันไม่กล้าเนาะ
ใช่
โอ้กัดไหมนี่ มันเชื่องไหมนี่
ไม่รู้มัน
ดูเขา โอ้แหลมเนาะหมูป่าเลยเนาะ
คนคนอยู่
โอ้ยายไรหมูป่าบ่เขาเลี้ยงขายลูกเลยบ่โดยเฉพาะเลยบ่
อืม เขาเลี้ยงขายลูก
เขาเลี้ยงเยอะบ่
เยอะ ทั้งหมูบ้านทั้งหมูป่าเนี่ย
โอ้แม่ตัวนี้สวยเนาะอันนี้ตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วยบ่
ตัวเมียทั้งสอง
ตัวเมียทั้งสองเลยหมูป่าครับ หมูป่ามาดูหมูป่าแม่ โอ้แม่ถ้าอย่างนี้แม่ไม่ขายเนาะตัวใหญ่
ใช่
โอ้มีคนมาถามซื้อแม่ไม่ขายไป
น่าจะท้องแล้วนี่ดูมันติดดูท้องมันหย่อนหย่อนนมตั้งตั้ง ไม่ให้ครับ ก็จะ
บ้านน้อยคอยรัก กระท่อมน้อยคอยนาง สวยครับบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ เป็นเสาบ้านไม้ใต้ทุนโล่งครับกระท่อม สองชั้นครับ มันเป็นน้ำพอครับ แล้วเห็ดไว้ที่คอไก่วะ โอ้ครับผมเสาเก่าๆครับ ของดีครับบรรยากาศก็อยู่แบบทุ่งๆครับผม อยู่แบบมีกระต่ายครับเลี้ยงหมา นี่ครับผมชีวิตที่มีความสุข มี นี่ครับ ครับผมสูงเลยครับผมนี่ อย่างสูงเลย ครับเสาหกต้นครับผมก็เป็นบ้านได้เลยครับมีห้องน้ำก็อยู่ข้างนอกครับ ทำเองครับสร้างเองครับพอเราเห็นเองเสาใหม่กันหลอนอย่างดีเลยครับผมนี่ งามนี่ครับสูง ประมาณเลยเอวครับ ครับบรรยากาศก็ดีครับผม แบบนี้แหละครับดีครับ ครับมันเป็นทรงจั่วครับ ถ้ามันเฮ็ดแล้วก็งามเลยครับนี่ แต่ก็ โค้งไปตามใหม่แล้วครับผม วันนี้ก็เฮ็ดชานออกมาครับของหลังตัวนี้ทำชาน ยื่นออกมาครับ ครับผมนี่ต่อมาครับผมใช้ ติดต่อมาอีกครับผม โอ้ ไปแม่ปะไปดูหอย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 เนาะ ดูว่าแม่จะขายเหรอ ให้แม่จะเอาไว้
ไปดูบ้านนู้น บ้าน
ของใครนะ
ที่เขาเลี้ยงไก่ตอนนั้นนะ เขาทำโรงไก่
เดี๋ยวแม่ขอดูหอยหน่อยอันนี้เป็น ไอ้บ่อกระชังปลาอะไรแม่เนี่ยโอ้ปลาเยอะมากเลยครับ แม่ให้หัวอาหารปลา เหมือนกันบ่
ให้มั่งไม่ให้มั่ง
ไหนบอกหัวอาหารในคุณบ่
ตอนนั้น
ปลานิลส่วนใหญ่จะให้ลำบ่
อยากไปกิน
อ๋อ ดูครับหอยแม่อู้ ไม่ใช่เป็นแสนตัวเลยบ่นี่หอยแม่
โอ้โหเยอะนู่นฝั่งนู้นเยอะ
อ๋อ ปลาอะไรก็ให้เป็นขี้หมูเนาะ ส่วนมากจะหัวอาหารก็ให้บ้างเนาะ
ใช่
ดูครับหอยเต็มเลยไหม มีแต่หอยเชอรี่เนาะ ผมนึกว่าแม่ทำสะพานแบบไหนทำแบบนี้เองเนาะ
ง่าย
อ๋อโอ้ปลาโอ้ปลาไหม ปลาแม่ปะ เออแม่ ผมนึกว่าแม่มีหมูป่าเยอะนึกว่ามีลูกคลอดแล้ว อันนี้ขายเป็นกอเท่าไหร่แม่นี่
โอ้ยังเคยขายเลย
มีแต่
กำลังว่าจะ แยกออกขยายพันธุ์ต่อ
มะพร้าวน้ำหอมนี่กี่ปีแล้วนี่เป็นลูกแล้วเป็นดอกแล้ว
3-4 ปีนี่นะ
อ๋อไม่ได้ง่ายเลยเนาะ ครับแม่ครับผม ไปแม่ขอบคุณมากครับแม่ ไม่รู้ว่าแม่จะขายครับ
ลองไปดูบ้านนู้นก็ได้บ้าน
โอ้
ถ้ากิน
ครับเอาเลี้ยงดีกว่าเนาะ ผมวันที่22ไหมผมจะมาเอาไหม
เพราะว่านี่มันกำลังท้องอยู่
โอ้
จ้า
อันนั้นแม่มันพอดัน
จ้า